สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการจู
เตกี้ฮะ
<laughs> วันนี้
<laughs> เหมา
ผมจะจ่าเต้เต้
ผมบังจู
บางจูเจจูไม่อยู่
เจ๊จูไม่อยู่
ติดนะครับติด
ติดภารกิจ
ภารกิจเราเลย วันนี้เป็นวันดีครับวันดีๆเลยสำหรับบังกี้ที่จะมีโชคลาภอันประเสริฐนะฮะในการได้แดกของฟรีนะวันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือบังกี้โทรเข้าไปรายการน้าเน็ก 555
ใช่แล้วของฟรีจาก น้าเน็กนะ <laughs> ไม่ใช่ของฟรีแบบจากใครก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ไอ้นี่คือโทรเข้าไปในรายการเขายากมากนะรายการอะไรนะอะไรไม่อร่อยให้เตะใช่ไหม
ใช่ ไม่อร่อยให้เตะ
พี่กันครับพี่กันล้วงเลยก็ได้ครับ
ล้วงเลยเหรอ
อ่า
บอกล้วงเลยโอเคได้
ขอจำแจมครับ
โอ้
โอ้ย ได้ไหมพี่
ก๊อปได้ว่ะ
เอาสวยครับนะสวยครับนะ
เปิดแอปบลูทูธอ่ะ
ครับเปิดแล้วครับ search ว่าอะไรนะครับ
ร้านนี้ว่า
มีไก่อบไก่กอและ
ไก่กอแล้วกี่บาทบอกมา
จัดไปจัดไป
ครับเอาไก่กอและครับผัดสามหอมอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
เอาครับพี่ยำถั่วพูกุ้งเผาไหมพี่
จัดไปครับ
ยำถั่วพูกุ้งเผา
ครับ220 บาทครับ
220 บาทก๊อฟอยู่แถวไหนนะไอ้จันทร์เกษมใช่ไหม
ใช่ครับ
พัดดาสามหก
มาไรเดอร์มารับงานหน่อยครับ
เสือใหญ่
น้าครับน้า
อะไรครับ
ผมฝากรายการจูเตกี้หน่อยได้ไหมครับ
อาจจะแป๊บนึง ไหนก๊อฟฝากอะไรจะฝากอะไร
รายการจูเตกี้ครับนะรายการอาหารเหมือนกันครับ
ดูช่องไหนพูดมาเลย
YouTube ครับนะ
เชิญได้ชื่อว่าอะไรครับ
ในเฟซบุ๊กก็มี
จูเตกี้ครับรายการจูเตกี้ครับนะรายการอาหาร
จูเตกี้อ่ะพวกเราลองเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวพี่จะแวะเข้าไปดูด้วยครับ
เหมือนกันครับ ขอบคุณครับนะขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเค
ผมอยู่ข้างบ้านนะเองครับผมอยู่มายาลาบครับ
อ๋อ โอเคเจ้าที่ไป
ครับ
ของอร่อยนะโอเคครับผม
ขอบคุณครับนะขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ดูนะครับว่าอาหารพวกนี้อร่อยสมที่น้าเน็กบอกหรือเปล่าหรือเราจะได้ไปเตะน้าเน็กเพราะนี่บ้านอยู่ใกล้ๆบริษัทน้าเน็กเลยฮะมา
ใช่ ผม ไม่เตะนะผมถือว่าน้าให้ผมแล้ว
วันนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเขาอร่อยจริงไหมหรือจะได้เตะน้าเน็กเดี๋ยวเรามาดูกัน
กับข้าวมาจากร้าน
มาจากร้านอะไร
นิวาสคาเฟ่บาร์แอนด์บิสโต
โอเค <laughs> นึกว่าจำไม่ได้วันนี้ก็เลยแต่งตัวให้เกียรติเลยพอเราได้ของฟรีนะฮะให้เกียรติคนตายนะฮะเจตู
ถูกไหม ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ยังไม่ตาย
ผมก็ใส่สูทซะหน่อยไว้วันนี้เริ่มจากอย่างแรกนะนี่คือยำอะไรไม่ใช่ยำนี่ผัดอะไรครับ
ไม่ใช่ อะไรนะสามหอม
สามหอมนะ
วุ้นเส้นผัดสามหอม
มีอะไรบ้างเนี่ย
สตอกระเทียมชะอม
สตอ นี่นะครับ
นี่นาเขาย้ำมานะกับคุณกันตถาวรนี่เขาเน้นย้ำมาว่าโคตรอร่อย เดี๋ยวเรามาลองแต่กินได้เหรอ
หอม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 อ่ะเดี๋ยวผมตักให้คุณบังขี้นะฮะ
สามหอมเหรอ บังกี้
บังกี้นะโอเค
ขอบคุณ
เนี่ยอาหารเริ่มเย็นแล้วเราต้องรีบกินแล้วฮะโอเค
ผมขอ
โอ้หอมหอมผมชอบนะเพราะว่านี่สั่งมาเนี่ยอาหารใต้ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าตามจริงของเขามีหลากหลายมาก
ให้ผมขอชิมกับอย่างเดียวก่อน
เอาเลยพี่ขอโทษ
นี่เนาะนี่เนาะนี่
โอเค เป็นไง
โคตรอร่อย
เป็นไงไหนผมขอชิมหน่อย
โคตรอร่อยจริงพี่
อืม
โคตรอร่อยจริง
อืมอืม
โคตรอร่อยอย่างที่แกพูดว่ะ
อืม โอ้โหคิดถึงบ้านเลยครับ
ลั่นทุ่งเมนูนี้
คิดถึงบ้านเลยคิดถึงปักใต้เลยครับถึงใจถึงใจบอกเลยถึงใจร้านนี้เดี๋ยวต้องไปเยือนเท่าไหร่นะ
อึบเข้าให้นี่
อร่อยจริงครับอร่อยจริงวันนี้ตามจริงนะฮะคือเกิดจากความว่างๆแล้วคือบางกี้ก็นั่งดูรายการน้าเน็กไปผมก็นั่งทำงานผมไปแต่แล้วก็บางกี้ก็ถามผมวันนี้เราหาอะไรกินกันไหมบางกี้มันดูรายการน้าเน็กจบเฮ้ยพี่ลองโทรมาวะ
อุตริ
อุตริลองโทรกันดู
เห็นแกบอกว่าแกจะให้อาหารไอ้แกมีเกมเล่นเกมให้อาหารแม่งอย่างกัน
ให้เหมือนให้หมาเลยให้อาหาร
ไม่เราสองคนก็เฮ้ยลองกันพี่
ลองกัน
ไม่เคยว่ะไม่เคยติดน้าเลย
ขำๆไป ขำๆกันไป
สองสายแรกไม่ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแล้วมีสายคนที่สามเขาติดเล่นไม่ไหนเสร็จที่ผมติด เรียบร้อย
เรียบร้อยได้กินฟรี
นี่เลยสามอย่างนี้
งั้นเราไปต่อดีกว่าเสียเวลาแล้ว
ไก่กอและ
อันนี้นี่ผมทวินหาเลยครับคือ
ชาวใต้นี่ยิ้มเลยนะ
หากินยากในกรุงเทพทีเดียวเชียวนะจะบอกให้อันนี้ให้บังกี้นะฮะ
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
คนละชิ้นเลยครับคนละชิ้นให้เขาดูกันเลยโอ้โหนี่ไก่กอและคือของ
ของขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อนะฮะเพราะว่ามาจากไหนคือมาจากเรือกอและนั่นเอง
อะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
สิวครับโอเคไปต่อเราไปต่อ
นี่นะนี่นะกัดเลยขอ
หรือในกรุงเทพที่เขาเรียกว่าไก่กะทิ
นี่ขออนุญาตเลยอ่ะ เนื้อไก่ที่ไม่แข็งนุ่มกำลังดีเขาย่างดีอ่ะเห็นปะ
ใช่
ผมให้ดูนะไม้เนี่ยแทบไม่ไหม้เลยนะครับเขาอาจจะใช้อบหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ
เอาจริงนะนี่คือเครื่องเทศเขาค่อนข้างใช้เครื่องเทศที่ดีนะเพราะว่ากลิ่นหอมใช่ไหม
นี่นะกินกับข้าวนะครับไข่คอและ
อร่อยจริงครับ
เครื่องแกงโคตรถึง
ใช่
ชอบ มายำถั่วพูกันเลยดีกว่า
เห็นเหมือนอย่างนี้แค่ยำถั่วพูธรรมดาแต่ไม่ใช่
นี่นะฮะ นี่ว้าว เอาให้เกียรติอาจารย์เต้เต้
มาครับขอบมากครับผม
ขออนุญาตครับ
ขาตีนเลยครับผมโอเค
เฮ้ยบุญปากจริงไว้กูเนี่ยค่าไรเดอร์ค่าอะไรก็ไม่ที่เสียจักบาทเลยนะฮะฟรีหมดเลยอ่ะมาต้องขอบคุณน้าเน็กด้วยนะครับขอบคุณพี่กันด้วยนะครับที่จับลูกปิงปองสีส้มให้ผมได้
กุ้งหอมใช่ โอเคนี่ขนาดผ่านไปสักพักแล้วนะยังรู้สึกยังดีอยู่เลย
กว่าเราจะแกะกว่าเราจะเซ็ตเสร็จมันสักพักอ่ะนี่นะ เลยนะ
กินไปกินไป
อ่อนด้วย
มา อร่อยมากยิ่งมากินกับมันกุ้งเนี่ยโอ้โหเนี่ย เอาหัวมันออกมานะ
เอาไข่มาเอาไข่มา
ไข่หน่อย
กุ้งไม่ใช่มีแค่นี้นะมีอีกนะในเนี้ย
ว่ามันกุ้งแม่น้ำด้วย
แต่กุ้งเผาโคตรดีเลยเป็นไงเจ๊จูมึงพลาดแล้ว
วันนี้เนี่ยบอกตรงว่าเซตกันเองเนี่ยสองคน
ทีมงานก็ยังไม่มา
ไม่มีทีมงานอยู่นะวันนี้
ไม่มีทีมงานด้วย
กินกับไข่แม่งจ้าบอ่ะ
กินกับข้าวก็อร่อย พอพูดจริงๆอ่ะเขาทำถึงเครื่องกินกับข้าวก็ไม่จืดก็อร่อยอยู่
กินมากับแก้มก็ยังได้เลย
โหแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินผมนั่งดู น้าบอกว่าเชฟอายุ25เอง เจ๊
อายุเท่าผมเลย
25 ล้านปีเหรอ
นี่นะมันมีหลายอย่างของเขาเลยอย่างเนี่ยอาหารใต้อะไรเยอะแยะนะใครที่ชอบอาหารหลากหลายเนี่ยแนะนำไปเลยร้านนี้นะ ส่วนรายการน้าเน็กคือเราไม่ต้องแนะนำแล้วเพราะว่าเขาดังติดบนบุญมีแต่เราเนี่ยแหละจะ
เดี๋ยวผมจะ
ขอดังกับเขาบ้างได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะกอบใบบุญขอกอบใบบุญ
ใช่นี่อร่อยมากก็ต้องบอกตรงว่าน้าเน็กไม่โกหกเลย
ไอ้หนมหวานไอ้สาคูต้นมะพร้าวอ่อนอ่ะโอ้แม่งน่าแดกมากเลย มันเป็นสาคูแท้นะไม่ได้สาคูแป้งนะ
งั้นแบลนี่มาด้วงสาคู
พอละมั้ง แดกจนจะบินอยู่แล้วเนี่ย พี่น้องคนอื่นก็อาจจะเอาไปนั่งกินธรรมดาไงครับแต่เราดันมันเป็น
ใช่แค่อยากเอามา
ช่องกันอยู่แล้วไง
คอนเทนต์ให้เขาหน่อยไหนก็ได้ฟรีมาแล้วก็ตอบแทนเข้าไปหน่อย
ถือว่าให้เกียรติและขอบคุณน้าเน็กขอบคุณพี่กันด้วยฮะ
ใช่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ให้โอกาสได้เราได้ชิม
ร้านนิวาสด้วยขอบคุณครับ
ร้านนิวาสนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราน่าจะไปเยือน
อร่อยให้
หรือผมส่วนตัวจะไปกินเองถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรายการจูเตกี้ด้วยนะฮะมีหลายช่องทางทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok นะฮะโอเคดังนั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากหน่อยละกันกับช่องนี้แล้วก็ช่วงนี้นะโควิดนะครับระวังตัวกันหน่อยออกไปไหนนะฮะระวังด้วยรักษาสุขภาพกันนะครับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ